สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ ยี่สิบ องศานะคะ วันอาทิตย์คนปั่นจักรยานเยอะแยะเลยนะคะวันนี้ นี่ ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้ก็เป็นป่า เข้าไปข้างในก็เป็นป่ากระเทียมป่าทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นป่ากระเทียมหมดเลยนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ฟืน แล้วก็ผักอย่างอื่นอยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าบางอย่างสาวก็ไม่รู้จักเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเก็บกระเทียมป่ากันดีกว่าค่ะ ที่เยอรมันปีนี้แล้งนะคะ แม่น้ำไรก็น้ำลดลงเยอะเลย แล้วก็ในป่าก็แห้งนะคะ เขาก็ประกาศให้ระวังไฟไหม้ป่านะคะ เนาะ ไม่ให้จุดไฟหรือไม่ให้ก่อไฟในป่านะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อไฟไหม้ป่าเนาะ เดี๋ยวก็จะหาทางเข้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองไปเก็บข้างในดู เดินไปด้วยถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วย บางทีก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยความที่ไม่ชินเนาะ ก็จะเดินชนต้นไม้นะคะ <laughs> คนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่สาวเป็นเดี๋ยวตัดเอากอนี้สวยๆนะคะ หญ้าก็จะได้ต้นกระเทียมป่าสวยๆนะคะ ตรงนี้ก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวตัดเอาตรงนี้ก่อนเนาะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้ก็เป็นต้นสวยๆเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ก็สวยๆ นี่เอ่ยแดดก็มาพอดีเลย ถ้าอยากได้อ่อนๆก็ตัดลงไปอีกนิดนึง หรือถ้าเขาสูงแล้วก็ไม่ต้องตัดลงไปเนาะ นี่เขาก็เริ่มดอกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ลืมถุงมือ ก็ตัดแบบนี้เลย ก็จะได้ต้นสวยๆ ฝั่งนี้ก็มีแต่สวยๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ต้นสวยๆ ก็จะแดดบ้าง แดดมาบ้างหุบบ้างนะคะ กล้องก็ตั้งไม่อยู่นะคะ บางทีเนาะ เนี่ย แบบนี้ก็เลือกตัดเอาได้เลย เยอะแยะ จะตัดแบบ ต้นเล็กต้นใหญ่มีให้เลือกหมดนะคะ นี่ นี่นะคะ เขาก็แยกกันขึ้นนะคะ ไม่ได้บางจุดก็เป็นกอกอบางทีก็เป็นต้นๆแบบนี้ เนี่ย ตัดแป๊บเดียวก็ได้ตั้งเยอะแล้วนะคะ ถ้าเขาเป็นกอกอแบบนี้เนาะ เนี่ย เป็นกอกอก็ตัดชุบเลย ก็จะได้อ่อนๆนะคะ ต้นเล็กๆเขาก็ยังมีอยู่เยอะเลยนะคะ เนาะ เลือกตัดเอาต้นที่กำลัง พอดี เนี่ย ต้นเล็กๆฝอยๆก็เยอะเลยนะคะ แต่ว่าเก็บแป๊บเดียวดูสิ จะเต็มตะกร้าอีกแล้วอ่ะ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยก็จะ ต้นสวยๆนะคะเนาะ เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆก่อนนะคะ ต้นเล็กก็เอาไว้ก่อนเนาะ นี่นะคะ ตัดแป๊บเดียวก็ยังได้ตั้งเยอะเลย มีแต่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวคัดเอาต้นสวยๆเนาะ ก็ตัดเลือกเอานะคะ ไม่ให้โดนต้น ไม่ให้โดนต้นเล็กเขาเนาะ ก็ได้กระเทียมป่าต้นอ่อนๆเต็มตะกร้าเลยนะคะ เนี่ยหนักด้วย เนี่ยเพราะว่าอันนี้ตะกร้าใหญ่นะคะ เนาะ นี่นะคะก็ได้กระเทียมป่าต้นอ่อนๆ ก้าใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้เนาะ นี่อ่อนๆเลยนะคะ ไปลวกแล้วก็ เอ่อใส่กับนึ่งปลาหรือว่าไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ก็ได้กระเทียมป่าอ่อนๆเต็มตะกร้าเลยนะคะ สำหรับวันนี้สาวก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะเนาะไว้มาเก็บใหม่นะคะ ก็ จะขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เนาะ สำหรับวันนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ก็ได้กระเทียมป่าเต็มตะกร้าเลย กลับบ้านแล้วค่ะ ทางออกอยู่ทางไหนเอ่ยอ่านี่ <laughs>